ตื่นเช้ามาก็ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากส่ายข้าวแล้วพี่น้อง ยายธรสิมาปิ้งปลาส้มก่อน ปลาส้มกับปลาส้มแม่ย่า ลาวคั้นให้ดอกพี่น้อง นี่นะ เอาใส่ตู้เย็นไว้แต่มื้อพุ้นแล้วล่ะ สิมาปิ้งเลยมื้อนี้บ่ล้างดอกพี่น้อง อยากกินแบบนี้หั้นนะ เห็นบ่ ยายธรก็สิเอาใบตองมาห่อค่ะ โอ้ย เอาใบตองมาบ่พอพี่น้อง ก็สิไปเอานี่ล่ะใกล้ๆ เหยาะลงครัวโลดพี่น้อง ใบยอเนาะ ถืกฝนใหม่ๆ โอ้ งามคักค่ะพี่น้อง ยายธรจะมาโปะเลย ก็สิได้ความหอมตื่มกันไปเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ บ้านเฮาสบายใจเสิบเลยพี่น้องนี่ ปิ้งส้มไว้จักสองโต ข้างใส่จั่งซี้เลยพี่น้อง ทำง่ายสบายใจเสิบของยายธร สูตรยายธรแหละพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่ายค่ะพี่น้อง อย่ามากเรื่อง เขาเจ้าสิซัง <laughs> ไปอยู่นำผู้ใดคันกินยากมากเรื่อง เขาเจ้าซังนี่เนาะพี่น้องเนาะ ปิ้งค่ะพี่น้อง เอาขึ้นใส่เตาไว้แล้ว ยายธรสิเอาอันตอกนี่เคี่ยนไว้ก่อน เพราะว่ามันแมว คันเกิดดีดขึ้นแมวมารุมสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เพราะว่าหยังก็ดอกว่า พุ้นน่ะ มื้อนี้พ่อใหญ่ยายธรลาวสิไถนาฮุดเตรียมไว้ถ้าตกกล้า ยายธรสิไปให้กำลังใจลาวก่อนพี่น้อง ไวๆ ลงไปพุ้นล่ะ ทางพุ้นหม่องที่เพิ่นไถตา ลงมาค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าก็ดีๆ เนาะ เบิ่งแหน่ โอ้ย เห็นท่งไฮ่ท่งนายายธรแล้วมีแฮงตาโลด แล้วเป็นอีหยังดอก ขนาดอยู่เฮือนซุมื้อยังรู้สึกว่าชอบท่งไฮ่ท่งนาน่ะแหมพี่น้อง นี่ล่ะ พอยายธรก็สิเตรียมไถ ยายธรก็สิมาบอกว่า ตานี่ ตานี่ ตานี่เด้อ ตู้ไถไว้เบิดเลย ยายธรก็สิว่าล่ะพี่น้อง นี่ เอารถไถน้อยค่ะพี่น้อง กล้าที่หลกง่ายก็คือเอารถไถน้อยเฮ็ด มันสิผานไถมันตักบ่เลิก แล้วเวลาเฮามาตกกล้าหว่านกล้ามันบ่เลิก ให้มันสิหลกง่าย นี่สูตรของยายธรเด้นี่พี่น้อง ลางบ้านเพิ่นก็เอารถอีส้มเลยเนาะ ก็แล้วแต่เพิ่นสะดวก แต่ว่ายายธรก็เฮ็ดตกกล้าก็เอาแต่รถไถน้อยซุปีค่ะพี่น้อง บัดยามดำพุ้นน่ะ ยังค่อยเอารถอีส้มมาตุบให้มาปั่นให้จั่งซี้นะ แต่ว่าตอนเฮ็ดตะกร้านี่สิเอารถไถน้อยพี่น้อง รถไถนี่ก็คุ้มค่าอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ บ่แม่นมัน 20 กว่าปีแล้วบ่ คันนี้ก็ได้ ก็ยังใช้ได้ขับได้อยู่ นี่พี่น้อง มันสิปาบลงบ่เลิกจั่งซี้นะ สูตรแบบว่า หลกกล้าง่าย นามันไม่หล่ม <laughs> โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง นี่นะพี่น้อง มาให้กำลังใจแล้วก็สิย่างล่วงไปเบิ่งตะกร้าน้อยอีกก่อนค่ะพี่น้อง กล้าข้าวเดียวกีบเดียว ตาที่สองเด้อค่ะเด้อ ตาอยู่โคกนะ ไอ้สามตานั่นสูงคักแล้ว ได้ 3 อาทิตย์กว่าแล้ว ตานี่ตกได้ 10 กว่ามื้อค่ะพี่น้อง 12 13 มื้อ มื้อนี้ละไป นี่ กล้าตานี่ก็ได้ ตกเป็นระยะระยะ พองหัวกะไถนาฮุดสิตกกล้าอีกพี่น้อง หลาย หลายพันหลายแหมยังวะ หลายอันหลายพันหลาย การเกิดก็มีคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่ามีหม่องหลังอีกทุ่งไถนาฮุดไว้แล้วเด้พี่น้อง ไถนาฮุดไว้แล้วก็มีเด้อหม่องนี้นะ เอารถอีสมมาไถให้เพิ่นไถให้ บ่ได้มาถ่าย เพราะว่ากล้าซุมหนึ่งมันยาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องมีเตรียมไถนาฮุดไว้ อีกประมาณ 10 กว่ามื้อก็ได้ดำจ้ะพุ้นน่ะ ยายธรก็สิมาบอกว่าสิเอาไถขึ้นไปพุ้นไปพุ้นเด้อ ส่วนพ่อใหญ่ยายธรลาวให้น้องชายมาจับเปลี่ยนหางไถ ลาวก็สิมาสุมเหอะค่ะพี่น้อง เอาเหยาะแอะแยะอยู่นี่ล่ะ ทำความสะอาดเตรียมถ้าดำนา ขึ้นมาพี่น้อง โอ้ ตอนยายธรลอยลงไปเบิ่งอันนี้บางหัน พ่อใหญ่ยายธรลาวละย่างขึ้นมาพลิกให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ปิ้งปลาส้มยายธรหน้าตาสิเป็นแบบใดพี่น้อง โอ้ นี่ล่ะพี่น้อง อยากหยังก็ได้กินก็ไคอยู่ยังวะ อยากกินอะไรเราก็ทำกินเอง ปิ้งปลาส้มสองโตหอมๆ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เป็นตาแซ่บคักค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะชีวิตของยายธร